สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่าประสาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในวันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของโครงสร้างและหน้าที่ของรากค่ะ ค่ะ น้องๆเคยสงสัยกันหรือไม่คะว่า รากหมายถึงอะไร มีหน้าที่โครงสร้างเป็นอย่างไร และรากนั้นแบ่งออกเป็นกี่ชนิด ในวันนี้เราจะได้ทราบพร้อมกันค่ะ รากนะคะก็คือส่วนหนึ่งที่งอกต่อจากลำต้นลงไปในดิน หรืออาจจะไม่แทงลงไปในดินเสมอไปนะคะ ไม่มีการแบ่งข้อ แบ่งปล้อง และไม่มีตา ใบ และดอกค่ะ
1. เอพิเดอร์มิส เป็นเนื้อเยื่อชั้นนอกสุด มีผนังเซลล์บาง ไม่มีคลอโรพลาสต์ บางเซลล์จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นขนราก 2. คอร์เทกซ์ เป็นอาณาเขตระหว่างชั้นเอพิเดอร์มิสและสตีล ประกอบด้วยเนื้อเยื่อพาเรงคิมาที่ทำหน้าที่สะสมน้ำและอาหารเป็นส่วนใหญ่ 3. สตีล เป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากชั้นเอนโดเดอร์มิสเข้าไป ประกอบด้วยชั้นต่างๆ ดังนี้ 1. เพอริไซเคิล เป็นเซลล์ผนังบาง พบเฉพาะในรากเท่านั้น เป็นแหล่งกำเนิดของรากแขนง 2. วาสคูลาร์บันเดิล ประกอบด้วย ไซเลม ลำเลียงน้ำ อยู่ตรงใจกลางเรียงเป็นแฉก โดยมีโฟลเอม ลำเลียงอาหาร อยู่ระหว่างแฉก 3. พิท เป็นบริเวณตรงกลางรากหรือไส้ในของราก เห็นได้ชัดเจนในรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลำดับการจัดเรียงตัวของเนื้อเยื่อของราก เรียงจากนอกสุดเข้าในสุดดังนี้ 1. เอพิเดอร์มิส 2. คอร์เทกซ์ 3. สตีล 4. พิท
ค่ะ น้องๆก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่ารากหมายถึงอะไร และรากนั้นมีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ แต่เรายังไม่ทราบกันเลยนะคะว่ารากมีหน้าที่อะไร และรากนั้นมีกี่ชนิด งั้นเราไปทราบพร้อมกันเลยค่ะ
1. ดูดน้ำและแร่ธาตุที่ละลายน้ำจากดินเข้าไปในลำต้น 2. ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุรวมทั้งอาหารซึ่งพืชสะสมไว้ในรากขึ้นสู่ส่วนต่างๆของลำต้น 3. ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน 4. แหล่งสร้างฮอร์โมน เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของส่วนลำต้น ส่วนยอด และส่วนอื่นๆของพืช นอกจากนี้ยังมีรากของพืชอีกหลายชนิดที่ทำหน้าที่พิเศษอื่นๆ เช่น สะสมอาหาร สังเคราะห์แสง ค้ำจุน ยึดเกาะ หายใจ เป็นต้นค่ะ 1. รากแก้ว รากแก้วมีลักษณะของโคนรากมีขนาดใหญ่ อ้วนและเรียวเล็กทางปลายแต่มีอายุได้ไม่นานก็เน่าเปื่อย แล้วเกิดรากชนิดใหม่ขึ้นมาแทน 2. รากแขนง มักงอกเอียงลงไปในดินจนเกือบขนานหรือขนานไปกับพื้นดิน มีโครงสร้างภายในรากเหมือนกับรากแก้วทุกประการ 3. รากวิสามัญ รากชนิดนี้อาจแตกออกจากโคนต้นของพืช ตามข้อของลำต้น กิ่ง ใบ หรือจากกิ่งตอนของไม้ผลทุกชนิด
ค่ะน้องๆจะเห็นว่ารากนั้นมี 3 ชนิดนะคะ แต่น้องๆรู้ไหมคะว่ารากวิสามัญนั้นสามารถแบ่งแยกได้อีก 9 ชนิดตามหน้าที่ดังนี้ค่ะ
รากฝอย เป็นรากเส้นเล็กๆ พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่ เช่น ข้าว ข้าวโพด 2. รากค้ำจุน หรือรากค้ำยัน เป็นรากที่พุ่งแทงลงไปในดิน เพื่อพยุงลำต้นเอาไว้ไม่ให้ล้มง่าย เช่น โกงกาง ลำเจียก 3. รากเกาะ หรือรากปีนป่าย เป็นรากที่แตกออกมาจากข้อของลำต้น แล้วมาเกาะตามหลักหรือเสา เพื่อพยุงลำต้นให้ติดแน่นและชูลำต้นขึ้นที่สูง เช่น พลูด่าง พลู รากสังเคราะห์แสง เช่น รากกล้วยไม้ ไทร โกงกาง 5. รากหายใจ เป็นรากแขนงงอกออกจากรากใหญ่ที่แทงลงไปในดิน แต่แทนที่จะงอกลงไปในดิน กลับชูปลายขึ้นมาเหนือพื้นดิน หรือผิวน้ำ บางทีก็ลอยตามผิวน้ำ เช่น ลำพู ผักกระเฉด
ค่ะน้องๆเห็นไหมคะว่ารากทั้ง 5 ชนิดที่ผ่านมานั้นมีลักษณะรูปร่างและการงอกที่แตกต่างกันมากเลยนะคะ แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่ารากอีก 4 ชนิดที่เหลือนั้นจะมีลักษณะรูปร่างและการงอกยังไงนั้น เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
6. รากกาฝาก เป็นรากของพืชบางชนิดที่เป็นปรสิต โดยเกาะกับพืชชนิดอื่นและดูดอาหารจากต้นที่อาศัย เช่น รากของต้นกาฝาก และต้นฝอยทอง 7. รากสะสมอาหาร เป็นรากที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหาร ทำให้มีลักษณะอวบอ้วน เรามักเรียกว่า หัว เช่น หัวแครอท หัวผักกาด หัวมันเทศ 8. รากภูพร เป็นรากที่มีลักษณะคล้ายลำต้นแผ่ขยายออก เพื่อช่วยให้ลำต้นทรงตัวได้ดียิ่งขึ้น 9. รากหนาม เป็นรากที่มีลักษณะเป็นหนามงอกมาจากบริเวณโคนต้น เช่น ปาล์ม
ค่ะน้องๆคงหายสงสัยกันแล้วนะคะว่า รากของต้นไม้หรือพืช หรือดอกไม้ทำไมถึงมีลักษณะที่แตกต่างกัน และรากมีหน้าที่อะไร และรากนั้นแบ่งออกเป็นกี่ชนิดสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันพี่ก็ขอฝากไว้ว่า คนเก่งหรือจะสู้คนขยัน สวัสดีค่ะ
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม